กันเลยเนาะครับเนาะนี่ครับน้ำก็ท่วม นะครับผมต้องย่างช้าๆเนาะครับเนาะเพราะน้ำเพียงเข่าครับนี่ครับ เลิกมาก สวัสดีครับก็ตอนนี้ก็มาพบกับ ช่องครอบครัวพุทธเกษตรหอนดินเนาะครับเนาะ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยเนาะครับเนาะ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ภายในสวน เนาะครับเนาะก็ น้ำมันท่วมหลายเนาะครับเนาะนี่ครับก็ เบิ่งครับน้ำท่วมแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับน้ำ ก็น้ำมาเนาะครับเนาะน้ำมาเร็วแห้งเนาะครับเนาะบ่กี่มื้อเองเนาะครับเนาะ ก็ ผมจะพาไปชมในสวนว่าน้ำมันขึ้นบางใดเนาะครับหลายเนาะครับเนาะก็ไปชมกันเลยเนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะก็มาเบิ่งเนาะครับเนาะนี่ครับก็ภายหลังสวนเนาะครับเนาะ นี่ ครับหลังสวนครับว่าเป็นจังไดครับน้ำเต็มเลยเนาะครับเนาะน้ำมาเร็วแห้งเนาะครับบ่กี่มื้อเองเนาะครับเนาะ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ช่วงแล้งๆเนาะครับเนาะ ครับก็ ประมาณครับประมาณ ครับก็ประมาณ6 โมงเนาะครับเนาะ ใกล้จะ6 โมงแล้วเนาะครับเนาะ นะครับเนาะ ก็เบิ้งเลยเนาะครับโอ้เต็มเลยครับน้ำครับขาทั้งพุ่นทั้งธงเนาะครับเนาะเดี๋ยว เนี่ยครับก็เบิ้งกันเลยเนาะครับเนาะ น้ำก็ยังน้ำมาเร็วเนาะครับเนาะ บ่กี่มือเนาะครับเนาะก็ เบิ้งเนาะครับนี่ภายในสวนเนาะครับเนาะก็เริ่มแต่หลังสวนเนาะครับเนาะ พาเบิ้งเริ่มแต่หลังสวนเนาะครับน้ำก็เต็มเลยเนาะครับเนาะ คลองหน่อยเลยเนาะครับเนาะนี่ครับเต็มเนาะครับเนาะ เต็มเลยเนาะครับเนาะก็ฝนพึ่งหยุดตกไป เมื่อกี้เนาะครับเนาะเบิ้งครับ มันลิ่นลิ่นเนาะครับเนาะนี่ครับก็เปียกเลยเนาะครับเนาะเปียกหลายอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็เบิ้งเลยเนาะครับเนาะเบิ้ง น้ำมาเร็วเนาะครับเนาะ ประมาณ3ครับ3 มื้อ 4 มื้อเนาะครับเนาะ มาเลยครับน้ำแค่บ่กี่มื้อ3 มื้อครับ4 มื้อครับท่วมหอดผีเลยเนาะครับเนาะ ท่วมเลยเนาะครับเนาะ ก็ผมก็ยังพันเบิ่งห้วยเนาะครับเนาะเพราะว่าห้วยน้ำมันมักท่วมทางเนาะครับเนาะ ท่วมเนาะครับเนาะนี่ก็มาเบิ่งภายในสวน เนาะครับเนาะ เบิ่งนะครับเต็มเนาะสะพานเดี๋ยวผมก็จะพาไปย่างสะพานเนาะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวไปล่องสะพานเนาะครับเนาะ นี่ก็น้ำท่วม นะครับ เบิ่งครับน้ำ ไฟเมฆเนาะครับเนาะเมฆก็ครึมๆอยู่เนาะครับเนาะ ครับตกตั้งแต่เช้าพุ่นเนาะครับเนาะเมื่อวานก็ตกครับเมื่อวานตกดนแห้งเนาะครับเมื่อวาน นี่ครับก็เบิ่งเลยเนาะครับ นี่ นี่ครับสะพาน ครับผม ครับเนาะ สะพานครับโหท่วมสูงเนาะครับเนาะ นี่ครับท่วมสูงเนาะครับเนาะ ก็เบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะ น้องเนาะ นี่ครับก็ป้ายติดไว้เนาะครับเนาะ นี่เบิ่งนะครับ บรรยากาศเนาะครับเนาะ นี่ครับก็ผมก็จะพาเอาเบิ่งนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับน้ำก็ท่วมคลองหน่อยเนาะครับเนาะคลองหน่อยเนาะครับเนาะ ครับคลองหน่อย ก็ประมาณเคียงเขาเนาะครับเนาะ ประมาณเคียงเขาเนาะครับเนาะเบิ่งเลยเนาะครับเนาะ โอ้หม่องนี้เป็นหลุมเนาะครับเนาะ นี่ครับผมก็จะพาไปเบิ่งกล้วย ทับทิมสยามเนาะครับเนาะ นี่ครับก็บรรยากาศ ครับเป็นสีเลยเนาะครับเนาะนี่ครับ ครับเรียงกันงามเนาะครับเนาะ ครับผมก็ต้องระวังมือเนาะครับเนาะ นี่เขาก็เกิดงามเนาะครับต้นสูงเนาะครับต้นยาวเลยเนาะครับเนาะนี่เนาะครับเนาะเขา ครับ กล้วยทับทิมเนาะครับเบิ่งครับออกลูกหลายเนาะครับเนาะ เบิ่งเลยเนาะครับเนาะเกิดเลยงามเนาะครับเนาะ นี่ก็เขาครับ เขาปลูกเขาไว้น้ำครับ บรรยากาศงามเนาะครับเนาะ เบิ่งเนาะครับเนาะ กันเลยเนาะครับเนาะนี่ครับน้ำก็ท่วม เนาะผมต้องย่างช้าๆเนาะครับเนาะเพราะน้ำเคียงเขาครับผมครับ เลิกมาก นะครับเนาะคลองหน่อย ครับเอาไว้เก็บน้ำเนาะครับเนาะ นี่ครับก็ เบิ่งเลยเนาะครับเนาะสวยงามทั้งเนาะครับเนาะ ก็น้ำท่วมเนาะครับเนาะบ่กี่มือเองเนาะครับเนาะ ท่วมใบเนาะครับเนาะ ครับ ก็ประมาณ 4-5 มื้อมั้งครับ ฝนตกลงมา ประมาณ สองวันก่อนก็ฝนตกลงมาก็ แห้งอยู่นะครับเนาะแต่ว่าบ่ตกตลอดนะครับเมื่อวานก็ตกตลอดมื้อนี้ก็ตกตลอดครับเพิ่งหยุดเนาะครับเนาะ ถ้าหยุดก็หยุดช่วงยามแลงๆเนาะครับเนาะเมื่อวานก็หยุดยามช่วงแลงๆนี่เนาะครับเนาะ ครับผมก็ได้ไปใส่หมองเนาะครับเนาะ เมื่อวานเนาะครับเนาะ นี่ครับก็ไว้เกิด สูงเนาะครับเนาะ ครับกล้วยเกิด ลองเบิ่งครับน้ำผมก็ต้องย่างช้าๆนะครับเนาะน้ำมันสูงครับนะครับเนาะ ย่างช้าๆไปเนาะครับเนาะ ก็ เบิ่งเลยเนาะครับเนาะเขาเนาะครับต้องตัดใบออกน้ำเนาะครับเนาะสูง สูงแฮงเนาะครับเนาะ เบิ่งครับสวยงามแฮง เบิ่งเลยเนาะครับเนาะก็บรรยากาศครับได้ยินเสียงจิ้งหรีดฮ้องเนาะครับเนาะ ครับน้ำกระท่อมพวกกล้วย นะครับ ครับยางๆเนี่ยเนาะครับเนาะ ครับมีเสียงนกฮ้องนำเนาะครับเนาะนี่ครับนกบินมาแล้วครับเนาะ ก็เบิ้งเลยเนาะครับเนาะ นี่สระ ใหญ่ก็ท่วมไปแล้วเนาะครับเนาะก็ยังบ่สูงแฮงนะครับแต่สูงแฮงก็ ครับก็สูงแฮงก็ประมาณนี้ครับ มุมนี้เลยเนาะครับเนาะถ้าสูงแฮงเนาะครับเนาะ ก็มุมแถวนี้เนาะครับเนาะนี่ครับมุมนี้เนาะครับเนาะถ้าสูงแฮงเนาะครับเนาะ ไปอีกหลังเมตรนึงพุ่นเนาะครับเนาะ พอตอนนี้ผมเห็นแวบๆนะครับป้าลูกคอกเนาะครับเนาะนี่ครับ นั่นครับฝนก็รินลงมาแล้วเนาะครับเนาะ นั่นครับป้าลูกคอกนะครับเนาะมุมเลยครับ ผู้ชมแนมมาเห็นหรอกครับเนาะครับป้าลูกคอกเนาะครับเนาะ ครับผมก็รินลงมาแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็ไปชมเนาะครับบรรยากาศข้างนอกเนาะครับเนาะ ครับผมก็จะพาไปชมบรรยากาศข้างนอกสวนเนาะครับเนาะว่าเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งน้ำคลองน้ำเนาะครับเนาะ นี่ครับก็สิย่างไปเบิ่งเนาะครับเนาะ บรรยากาศนอกสวนครับพอฝน รินลงมาแล้วเนาะครับเนาะ รินมาแล้วเนาะครับเนาะ รินลงมาแล้วนะครับเนาะ ดินแห้งอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับฝนก็รินลงมาครับ ปล่อยลงมาแล้วเนาะครับเนาะ นี่ ก็จะพาไปเบิ่งน้ำคลองนี่ครับขึ้นมาเท่านี้เนาะครับเนาะ ครับฝนก็เริ่มรินมากเนาะครับเนาะผมก็ต้องบังไว้เนาะครับเนาะ นี่เด้อครับเนาะ นะครับก็ เบิ่งเลยเนาะครับเนาะ น้ำคลองขึ้นสูงเนาะครับเนาะนี่ครับ สูงเกือบเต็มทางนะครับนิดเดียวนะครับเต็มทางเนาะครับเนาะ ก็ นะครับ เบิ่งเลยนะครับเนาะท่วม น้ำท่วมเบิดเลยเนาะครับเนาะ ครับฝนก็เริ่มรินลงมา ครับจะเริ่มแห้งเนาะครับเนาะฝุ่นครับขาววึงๆนะครับเนาะน่าจะมาแล้วเนาะครับเนาะ ครับก็เบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับก็เบิ่งครับน้ำคลองเต็มเลยเนาะครับเนาะ น้ำคลองเต็มเลยเนาะครับเนาะ ฝนก็เริ่มลงมาแห้งแล้วเนาะครับเนาะก็ขอจบคลิปแล้วเนาะครับเนาะก็คลิปนี้ครับ อย่าลืมครับฝากกดติดตามแล้วกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับเบิ่งรอมๆเนาะครับเนาะบรรยากาศเนาะครับเนาะฝนก็รินลงมาแล้วเนาะครับเนาะ ครับ